สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 17 พฤษภานะครับ ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นะ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะมาอัปเดตอีกทีก็วันอังคารนะ เพราะว่าเราสรุปภาพรวมกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะ แต่ว่าก็พอดีไหนๆก็มันผ่านมาครึ่งวันแล้วผมก็เลยอัปเดตหน่อยแล้วกันนะ ถือว่าทวนมุมมองในสัปดาห์ที่แล้วไปด้วยนะครับ ทองคำนะครับ week ที่แล้วก็ปิดส่งท้ายด้วยการปิดบวกต่อเนื่อง 2 วันก่อนจบสัปดาห์นะครับ แล้วก็ตัวแท่งสัปดาห์เองนะครับก็มีการปรับตัวปิดบวกต่อเนื่องมาเป็น 2 สัปดาห์ติดเหมือนกันนะครับ หลังจากกลับขึ้นมายืนเหนือโซนแนวรับในระยะยาวที่ประมาณ 1,746 ถึง 1,794 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็โมเมนตัมโดยรวมน้ำหนักในผมยังให้น้ำหนักไปในทางการปรับตัวขึ้นได้ต่อในระยะสั้นถึงระยะกลางนะ ล่าสุดก็คือ มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทดสอบตัวโซนแนวต้านในระยะกลางถึงระยะยาวนะ อยู่ที่ประมาณ 1,848 ถึง 1,863 นะครับ ก็โซนนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันก่อนว่าวันนี้จะปิดเบรกได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เป็นลักษณะของการจอเบรกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ช่วงปรับฐานด้านล่าง หรือช่วงที่มันย่อระยะสั้นนะครับแล้วกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะมาเข้าตรงนี้ก็ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นจุดเข้าที่ ในส่วนของ risk reward ratio เนี่ยมันไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับ เพราะเข้าตรงนี้มันคือเข้าตรงแนวต้านนะ เพราะฉะนั้นเราจะกลายเป็นมา ไล่ราคาแล้วมีโอกาสที่เกิดถ้าเกิดมันไม่ผ่านแนวต้านเนี่ยก็อาจจะโดนทุบแล้วเราก็จะติดดอยกันตรงแนวต้านพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังอยู่นะครับ ในส่วนถ้าวันนี้สามารถปิดบวกนะครับ โดยการเบรกเหนือแนวต้านตรงนี้ได้ก็จะในระยะยาวในสัปดาห์นี้ก็ยังพอได้ลุ้นเรื่องการปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับในโซนแนวต้านด้านบนนะครับที่ประมาณ 1,900 ถึง 1,925 นะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็โฟกัสที่แนวต้านนี้ก่อนนะครับ โดยรวมถ้าวันนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ถ้าวันนี้ยังไม่ผ่านแต่ปิดบวกแบบจอเบรกก็ยังได้ลุ้นในวันถัดไปก็ยังได้ลุ้นเรื่องของการปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ แต่ถ้าวันนี้เริ่มมีการทุบลงมาปิดลบนะครับ ก็อาจจะเริ่มเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการ reject ตรงบริเวณแนวต้าน อันนั้นก็จะต้องระวังเรื่องของการย่อตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องรอดูวันนี้จบวันก่อนว่าจะปิดบวกหรือลบ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ โดยรวมผมยังให้น้ำหนักไปในทางการปรับตัวขึ้นได้อยู่นะ ภาพรวมทองคำในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะได้รับปัจจัยหนุนมาจากตัวเลขทางเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกานะที่ออกมาแย่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ ก็ เลยส่งผลให้เป็นปัจจัยบวกต่อทองคำแล้วก็เป็นปัจจัยลบต่อฝั่งดอลลาร์เองนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ ยังไงก็วันนี้น่าจะได้ลุ้นการปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะวันนี้ก็ลุ้นเบรกแนวต้านไปก่อนนะครับ ถ้าจะเบรกได้ก็ ถือว่าทรงดีแล้วก็มีโอกาสไปต่อได้นะครับ ยังไงก็วันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ส่วนคืนนี้ผมมีไลฟ์เหมือนเดิมนะ ประมาณคิดว่า ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมาเหมือนเมื่อวานได้หรือเปล่านะที่มาทุ่มครึ่งนะครับถ้ายังไงถ้าทุ่มครึ่งไม่เจอแปลว่าน่าจะมาเจอประมาณสัก2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.